มากินทุเรียนมาน้องแก้ว
มักค่ะ
อืมถ้างั้นไปดูทุเรียนนะคะ ไปที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เกษตรจังหวัดนครราชสีมา เพิ่นเสริมเขี้ยวเล็บเพิ่มทักษะพัฒนาศักยภาพให้กับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะคะ เพื่อที่เพื่อที่สิส่งออกค่ะ นายมนัสเสียงกองเกษตรจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้มอบหมายให้นายอุทัยหนูวุ่น หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ได้นำเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนจากอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ไปศึกษาดูงานการปลูกทุเรียนอยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดจันทบุรีสวนบีบี เป็นทุเรียนน้ำกร่อยอร่อยสุดๆป้าดเบิงจากรูปเนาะ
อืม ค่ะ
อยู่ที่ตำบลหน้ายายอามอำเภอหน้ายายอามค่ะ แล้วก็ไปสวนทุเรียนเชิงท่องเที่ยวอำเภอมะขาม ซึ่งทางโคราชเนี่ยค่ะเพิ่นมีเกษตรกรที่ปรับเปลี่ยนจากการปลูกพืชไร่เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของราคาผลผลิตที่ผันผวน ก็เลยหันมาปลูกทุเรียน ตัวอย่างในพื้นที่นะคะก็มีอยู่ที่อำเภอคอนบุรีอำเภอปากช่องอำเภอเสิงสาง และก็อำเภอหนองบุญมาก รวมพื้นที่การปลูกทุเรียนทั้งเบิดกว่า เจ็ดพัน ไร่ค่ะก็เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและก็ชุมชนพร้อมค่ะ
สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของผลไม้มูลค่าสูงชนิดนี้นะคะ ซึ่งทุเรียนนะคะจะเป็นที่นิยมของของกลุ่มผู้บริโภคทุกกลุ่มอยู่แล้วเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นในหรือว่าต่างประเทศค่ะพี่นก
ค่ะ
แต่ทว่าประสบการณ์และก็ความชำนาญในการผลิตทุเรียนของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ยังมีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะ ซึ่งเทียบกับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทยแล้วค่ะ ในส่วนของแหล่งรับซื้อผลผลิตเพื่อส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศ เช่นส่งไปประเทศจีนนะคะ ซึ่งประเทศจีนก็ได้เข้มงวดในเรื่องของการนำเข้าผลไม้จากประเทศไทยหลายขึ้นนะคะ ทั้งมาตรฐานและก็คุณภาพเกษตรกรนะคะจำเป็นจะต้องปรับตัวและก็ ปรับให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะเพิ่มศักยภาพของการผลิตเพื่อการแข่งขันการส่งออกของสินค้าไทยนะคะ
ค่ะ
โครงการดังกล่าวค่ะก็มุ่งหวังและก็เน้นความสำคัญในการเพิ่มศักยภาพการผลิตองค์ความรู้ด้านการผลิตทุเรียนให้ได้มาตรฐานและก็คุณภาพเพื่อเตรียมพร้อมสู่การส่งออก ซึ่งสิเป็นอีกเรื่องที่สำคัญค่ะที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการพัฒนาศักยภาพทุเรียนของจังหวัดนครราชสีมาเพื่อมุ่งสู่การส่งออกอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่ารสชาติของทุเรียนเนี่ยของโคราชแซ่บแท้เด้พี่นก
อืม ยังบ่ทันได้เคยลองอยู่ค่ะเพราะว่าอาจสิแบบผลผลิตบ่ทันได้หลายนะคะพอออกมาคนก็จับจองคนก็ไปซื้อ
เหรอคะ อืมค่ะ ค่ะ
นี่ก็ก็เลยได้กินทุเรียนขอนแก่น
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเป็นทุเรียนมาจากหม่องอื่นเนาะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
อันใดก็แซ่บเบิดนะคะ ว่าแต่เป็นทุเรียนเมื่อวานหนูก็ไปจัดแล้วหน่วยหนึ่ง
ค่ะ แม่นค่ะ อืม
<laughs> แซ่บหลายค่ะ
<laughs> ค่ะ